สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนแม่พลอยนะคะสำหรับอ่า อี พี นี้นะคะ กวางก็ภาษาอีสานก็คือมาเหยียบมามาหยามแม่ฮักนะคะพี่ๆค่ะสสำหรับวันนี้นะคะอ่าสวนแม่พลอยนะคะ ก็จะมีบอนราคาพิเศษนะคะ แล้วก็มีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ จะเป็นอ่าบอนนอกตู้ด้วยนะคะอ่าเรามาพบกับแม่พลอยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบอ่าบอนสีต้นแรกกันเลยนะคะไปเลยต้นแรกกันเลยนะคะแม่พลอยอันนี้ชื่ออะไรคะ
พบกับค่ะ หงสุวรรณจ้า
หงสุวรรณนะคะ ฟอร์มกอนะคะแม่พลอยต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบลูก
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆค่ะแม่พลอย
ต่อมาเลยค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
นพเก้าจ้า
นพเก้านะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้แม่พลอยขายเท่าไหร่ดีคะ
หนึ่งร้อยจ้าฟอร์มกอ
หนึ่งร้อยค่ะฟอร์มกอสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวกวางให้
อืมสองต้น
ให้ชมอีกรอบนึงนะคะสองต้นนะคะอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ อี พี นี้ห้าสิบบาท ปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ อ่าต้นต่อมาเลยค่ะแม่พลอย
หงเหิน
อันนี้หงเหินนะคะแม่พลอยบอกว่า
ห้าสิบบาท
ต้นนี้นะคะ หงเหินราคาห้าสิบบาทนะคะ
มีพันดาว
มีมีพันดาวด้วยนะคะพี่พี่ค่ะ
มีพันดาว
ต้นนี้นะคะ แต่ต้นต่อไปเลยค่ะ
พันดาวชายชนเขียว อันนี้ลูกไม้ใบกลมจ้า
ลูกไม้ใบกลม ต้นนี้เท่าไหร่คะแม่พลอย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวกวางขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ อันนี้องคุลิมานนะคะแม่พลอยเท่าไหร่คะต้นนี้
ห้าสิบบาทเหมือนกันจ้า
องคุลิมานห้าสิบบาทนะคะ ส่วนมากบอนแม่พลอยนี่จะเป็นบอนนอกตู้นะคะพี่ๆขา
มีมี มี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 หลายกระถางให้ดูตัวอย่างเฉย
นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นละห้าสิบบาทนะคะ องคุลิมานนะคะ พี่ๆขา
ชินบัญชรจ้า
อันนี้ชินบัญชรนะคะอ่าต้นนี้เท่าไหร่คะแม่พลอย
เจ็ดสิบบาทแล้วกันลูก
อ่าชินบัญชรเจ็ดสิบบาทนะคะนะคะ
พี่คนไหนสนจ้ะ
สามารถอ่ามาดูที่สวนแม่พลอยได้นะคะ อยู่ท่าสินท่าสินค้าซอยสามนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางขึ้นเบอร์โทรให้อีกรอบนึงนะคะค่ะต้นต่อมานะคะ พี่ๆค่ะนารีบุรพานะคะแม่พลอยบอกราคาเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ต้นต่อมานะคะเป็นศิราหุ้มทองนะคะ ต้นนี้เท่าไหร่คะแม่พลอย
แปดสิบบาทจ้า
ต้นนี้นะคะศิลาหุ้มทองแปดสิบบาทค่ะพี่พี่มานะคะเพชรเมืองนนท์นะคะ
ต่อมาขา
พี่พี่ขาต้นนี้นะคะแม่พลอยบอกว่าเท่าไหร่นะแม่พลอย
หนึ่งร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
อันนี้ก็เพชรเมืองนนท์จ้า
อันนี้ก็เพชรเมืองนนท์นะคะ ต้นไซส์เล็กมาหน่อยแม่พลอยเอาเท่าไหร่ดีคะต้นนี้
แปดสิบบาทแล้วกันลูก
แปดสิบบาทนะคะ เพชรเมืองนนท์นะคะ พี่พี่ขา แล้วก็จะมีอ่าณเมืองนนท์ด้วยนะคะ อันนี้ณเมืองนนท์ของแม่พลอยนะคะ
ไม้หน่อ
อันนี้ไม้อ่าแยกหน่อนะคะแม่พลอยบอกเท่าไหร่นะคะแม่พลอยต้นนี้
เท่าไหร่ดีอยู่
เก้าสิบบาท
จ้า
เก้าสิบบาทนะคะพี่พี่ขาณเมืองนนท์นะคะ อันนี้จะเป็นพี่เขานะคะ ต้นละเก้าสิบบาทนะคะณเมืองนนท์นะคะ
ไม้หน่อนะคะ
ไม้หน่อนะคะ อันนี้นะคะ
นี่ก็ไม้หน่อ
อันนี้ก็ไม้หน่อนะคะ ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ
จ้า
อ่าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักที่อ่าไลน์แม่พลอยเลยนะคะ
ต้นต่อมาได้เลยนะ
พันดาวนะคะ พี่ๆค่ะ กระถางนี้นะคะ มี สวยมากๆเลยนะคะแม่พลอยบอกว่าห้าสิบบาทนะคะ พันดาวนะคะ พี่ๆค่ะ ต้นต่อมาเลยค่ะ อันนี้อะไรนะแม่พลอย
หงสุวรรณ
หงสุวรรณสวยจังเลยนะคะแม่พลอย
หงฟอร์มกอ
หงสุวรรณนะคะ ต้นนี้นะคะ เท่าไหร่นะแม่พลอย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอแบบสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนมากบอนแม่พลอยจะเป็นบอนนอกตู้นะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ อะไรนะแม่พลอย
พระนารายณ์หรือหรือว่า
อันนี้พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์เท่าไหร่นะคะแม่พลอย
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะพระนารายณ์ห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะ อ่าตะวันชิงภพนะคะ
ตะวันชิงภพ
ต้นนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาท
พี่ๆค่ะ ต้นต่อมาเลยค่ะ
ม่วง
ม่วงมงคลนะคะ ต้นนี้แม่พลอยขายห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะแม่พลอย อันนี้เป็นอะไรคะแม่พลอย
ฮองเฮา
อันนี้ฮองเฮานะคะ พี่ๆค่ะต้นใหญ่ๆ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะแม่พลอยขายราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นต่อมานะคะ อันนี้อะไรนะแม่พลอย
สกานิมิตจ้า
สักกะนิมิตนะคะ มีสองต้นนะคะในหนึ่งกระถางนะคะ ต้นนี้นะคะแม่พลอยขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ พี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ มีสองต้นนะคะ ต้นต่อมานะคะนะคะพี่ๆขาศิลา
อันนี้เป็น แปดสิบบาทนะคะ
ศิลาหน้าแดงนะคะแม่พลอยขอราคาแปดสิบบาทนะคะ พี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะแม่พลอยขา
เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณนะคะแม่พลอยขายเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ
จ้า
มีหลายต้นด้วยนะคะ เศรษฐีเศรษฐีสุพรรณนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถอ่ะ อ่ะแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์แม่พลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ให้นะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะ อันนี้เป็นอ่าลูกไม้ด่างเกยชัยนะคะแม่พลอยขายที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทจ้า
สวยมากๆเลยนะคะ เป็นลูกไม้ด่างเกยชัยนะคะ พี่ๆค่ะ
มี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 หลายมีหลายกระถาง
มีสองต้นนะคะ คือแบบว่าน้องน้องเป็นแบบหลายหน้านะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้จะออกเป็นแบบแดงหน่อยนะคะ
มีอีกหน้าหนึ่ง
อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะ ต้นต่อมาเลยค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้ลูกไม้เปิด
อันนี้จะเป็น ลูกไม้แบบเปรอะๆนะคะ อ่า อันนี้เป็นลูกไม้นะคะแม่พลอยก็ให้ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาท
พี่ๆค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพยามนนะคะ นี่เลยค่ะพยามนนะคะ พี่ๆค่ะพยามนนะคะแม่พลอยขายราคาห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นไม้ต้นต่อไปกันเลยชายชนนะคะ
มาเลยนะคะค่ะ
พี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นฟอร์มกระถางใหญ่นะคะแม่พลอยต้นนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ พี่ๆค่ะไซส์ใหญ่มากๆแล้วนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะเป็นอ่าอันนี้อะไรนะแม่พลอย
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์นะคะเท่าไหร่คะ
แยกนอจ้าแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะทศกัณฐ์แยกหน่อนะคะ
มีสองกระถางจ้า
อันนี้เท่าไหร่คะไซส์เล็ก
ราคาเท่ากันลูกเล็กใหญ่
ราคาไซส์เล็กก็แปดสิบบาทนะคะพี่ๆขา ค่ะต้นต่อมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็น
ลูกไม้
ลูกไม้อะไรนะสุรเสนนะคะพี่ๆขา
ลูกสุรเสนสุรเสนจ้ะ
ต้นนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขา
จอมทัพ
จอมทัพนะคะพี่ๆขาจอมทัพนะคะ อ่ากระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะจอมทัพนะคะ แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะแม่อันนั้นชื่ออะไรนะ
อันนี้เอายังเอายัง
ยังค่ะต้นนี้ยังไม่ไม่ไม่นี่
ธิดาแม่กอง
อันนี้ธิดาแม่กองนะคะเท่าไหร่นะคะแม่พลอย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะธิดาแม่กองแล้วก็ต้นต่อมาเลยค่ะ
อ่าสุดรัก
สุดรักนะคะสุดรักแม่พลอยเท่าไหร่คะต้นนี้
ห้าสิบบาทเท่ากันเลยลูก
สุดรักแม่พลอยก็ให้ห้าสิบบาทนะคะ
ธิดาแม่กองก็มีหลายต้น
ธิดาแม่กองก็มีหลายต้นอยู่นะคะแม่พลอยบอกนะคะแล้วก็อันนี้อันนี้กองยังไม่ขึ้นโชว์เลยค่ะอันนี้เท่าไหร่นะคะแม่พลอย
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะอะไรนะ
หงสุวรรณ
หงสุวรรณนะคะพี่พี่ขาห้าสิบบาทนะคะ
จ้า
แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะสีแบบสีม่วงๆแบบนี้นะคะพี่พี่ขา
อืมลูกไม้
ต้นนี้เท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะเป็นแบบออกโทนสีชมพูสีม่วงนะคะพี่ๆขาแล้วก็จะมีลูกไม้แบบหน้าแบบสวยๆนะคะอันนี้ต้นเท่าไหร่คะแม่พลอย
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะแม่พลอยให้นะคะลูกไม้นะคะสวยมากๆอันนี้อ่าพันดาวฟอร์มกอนะคะแม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆขา
นี้หนึ่งร้อยบาทจ้า
แล้วก็จะมีอ่าต้นนี้นะคะแม่พลอยคือสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนะคะนี่ค่ะแม่พลอยต้นนี้นะคะ
เอามาแล้ว
เป็นแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะเป็นฟอร์มกอที่ใหญ่
โอ้ รวมญาติเลยจ้ะ
รวมเลยค่ะต้นนี้เท่าไหร่นะคะแม่พลอย
หนึ่งร้อยแล้วกันลูก
หนึ่งร้อยนะคะคือแบบ
เต็ม
อ่าเยอะมากๆเลยนะคะแบบเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขาเผื่อพี่ๆชอบนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ
โอ้นับไม่ถ้วน
ต่อมานะคะก็จะเป็นเอาใจฟอร์มกอนะคะพี่ๆขาอันนี้ฮกหลงนะคะของแม่พลอยนะคะสวยมากๆเลยนะคะแม่พลอยฟอร์มกอไซส์ใหญ่นี้เท่าไหร่คะแม่พลอย
สามร้อยแล้วกันลูก
สามร้อยนะคะพี่ๆขาคือคอใหญ่มากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะฮกหลงนะคะพี่ๆขามีปลายทางนะคะต้นต่อมาเลยค่ะ ต้นต่อมาก็คือกวนอิมนะคะพี่ๆขาอันนี้ก็กระถางไซส์ใหญ่มากนะคะแม่พลอยให้ราคาสามร้อยนะคะพี่ๆขาฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะต้นต่อมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอีเหนานะคะพี่ๆขาถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบนะคะฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้นะคะแม่พลอยอันนี้เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยแล้วกันลูก
อันนี้อีเหนานะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นบอนนอกตู้นะคะ
จ้านอกตู้หก
สำหรับ อีพีนี้นะคะพี่ๆขาเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะแม่พลอยด้วยนะคะที่ให้กวางอ่ามาถ่ายทำนะคะเป็นแม่ฮักกวางเองนะคะพี่ๆขาแล้วก็เราจะมาพบกันใน
หกต้นมั้งหกต้น
อี พี หน้านะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์อ่า Subscribe สวนกวาง Channel ด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะสวัสดีค่ะ